ไกล่เกลี่ยแล้วแต่เขาไม่เอาไม่เอาก็ต้องสู้กันในศาลครับผม
อะฮะแต่นี่
ใจอะไรครับ
เออ
น้องนิกอะค่ะเขาอยาก
อยากจะเข้ามาแบบขอโทษหรือแบบเคลียร์ใจอะไรอย่างนี้กับพี่พ
อืม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่น้องเราก็บอกแล้วไงเราบอกไปแล้วว่าเรื่องมันอยู่ในศาลแล้ว
ศ
อืม
เรื่องมันอยู่ในศาลแล้วก็เราเขาเป็นคนเริ่มต้น เอาทนายความมาก่อนใช่ไหมฮะเราก็ต้องเอาทนายความเข้ามาก็ฟ้องกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เคยไกล่เกลี่ยไปแล้วครั้งหนึ่งแต่เขาไม่ยอม
อะฮะ
เขาไม่ยอมเขาคือจะเอาสัญญาคืนอย่างเดียวซึ่งทางศาลก็บอกมันไม่เกี่ยวกับสัญญาเพราะว่ามันเป็นคดีฟ้องร้องฟ้องหมิ่นประมาทเรา
อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็บอกอ่ะโอเคขอโทษเราทุกสื่อที่เขาลงแต่เราไกล่เกลี่ยทีแรกนะขอโทษเราทุกสื่อที่เขาลงแล้วก็สองก็คือจ่ายค่าทนายความมาเพราะเราจ้างทนายความมาว่าความ สองข้อ เขาก็ไปไกล่เกลี่ยแล้วเขาก็บอกเขาไม่โอเค
อะฮะ
เขาขอข้อที่สามคือขอสัญญาคืน
อะฮะ
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับสัญญาเลยตามที่เราไปคือเราพยายามไกล่เกลี่ยแล้วแต่เขาไม่เอาไม่เอาก็ต้องสู้กันในศาลครับผม
อะฮะแต่นี่เขาขอโทษเราจะแบบมีการไกล่เกลี่ยแล้วยอม
คือยัง ก็โอเคไหมอะไร
อ๋อน้องต้องไปดูข้อความน้องไปอ่านข้อความใหม่จริงๆว่าเขาขอโทษพี่จริงหรือเปล่า
ความอะไรกันได้ไหมคะ อะฮะ
แต่หลายคนอ่านมาแล้วมันไม่ใช่เพราะพี่รู้จักเขามา7 ปีพี่รู้ว่าเขายังไงเขาเป็นอะไรยังไงพี่รู้
คือตามพี่พศยังไงก็ไม่แบบไม่ยอมให้อภัย
ไม่ยอมก็แล้วแต่ศาลตัดสินเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเริ่มเราก็ใจดีมาตลอดเราไกล่เกลี่ยแล้วเขาไม่เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไร
อะฮะ
นะฮะแล้วเราก็เลยมาพึ่งศาลเพราะอยู่ๆเราก็ทำงานของเราอยู่ๆก็ออกมาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตามที่เป็นข่าวเสร็จแล้ววันหนึ่งเขาไปถ่ายรูปคู่กับทนายเพื่อที่จะมาขู่เราเรื่องสัญญาเราก็เลยหาทนายความ
อะ อะฮะ
มาสู้คดีมาฟ้องมาแก้ต่างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงเขารู้ว่าเราเป็นผู้มีพระคุณจริงๆเป็นคนที่ดู
อะฮะ
ให้เขาเข้ามาวงการมีชื่อเสียงจริงเขาต้องไม่ทำตั้งแต่ทีแรกเลย
อืม
เขาต้องไม่คิดจะด่าไม่คิดจะอะไรพี่ตั้งแต่ทีแรกเลยไม่คิดจะแบบจะไม่ให้มีที่ยืนในวงการไม่คิดจะสู้จะขายบ้านขายรถสู้คดีสู้กับมัน เขาจะไม่คิดอย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแล้วสักวันหนึ่งเราก็คุยกันทำงานให้สัญญาอะไรมันก็คุยกันได้แต่ในเมื่อเขา ก็ต้องการอย่างนั้นก็จัดให้ครับผม
เขาโทรมาส่วนตัวบ้างไหมครับพี่
อ๋อไม่มีเลยครับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาจนวันนี้ไม่มีโทรศัพท์หรือว่ามีข้อความฝากจากเขามาถึงเราเลย
อะฮะ
มีแต่เขาไปคุยกับลูกน้องเรา
อืม
ใน
ว่าเราเสียหายหายให้ลูกน้องฟังครับผม
ในชั้นศาลนี่มันอยู่ในกระบวนการไหนแล้วครับพี่โพสต์เอง
ขบวนการ แต่ข้อมูลไปแล้วแล้วเขาก็รับไปแล้วเขาเรียกอะไรรับอะไรนะ
รับประทับฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
รับประทับฟ้องไปแล้วแล้วเขาก็ประกันตัวสู้คดีอยู่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของประกันตัวสู้คดีแล้วศาลอยากให้ไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่ง
วันไหนครับ
วันไหน
ซึ่งไม่ทราบวันไหนเพราะว่าทีมงานพี่เขาจดอยู่แต่พี่ได้ไกล่เกลี่ยไปแล้วอย่างที่บอกไม่ใช่ว่าพี่จะใจดำไกล่เกลี่ยไปแล้วแต่เขาไม่ยอม
อ่าฮะ
ตามที่พี่ไกล่เกลี่ยก็ต้องสู้กันต่อ
แต่
คือจริงๆกับพี่ไกล่เกลี่ยไปแล้ว
อ่าฮะจริงๆแล้วเขาที่เขาโพสต์อย่างนั้นเขาอยากให้พี่พชร์ใจอ่อนยอมแบบเอ้ยยอมความยอมอะไร
น้องไปอ่านข้อความดีๆถ้าลึกๆแล้วเขาด่าพี่อีกครั้งหนึ่งไม่ได้เป็นการขอโทษ เขาเป็นการ ใช้คำอะไรเดี๋ยวมาว่าพี่ลองอ่านดีๆลองอ่านดีๆไม่ทันแล้วน้องก็ต้องแล้วแต่ศาลตัดสินครับ
เท่ากับว่าไม่ทันแล้ว
คือนี่หวั่นว่ามันจะยืดเยื้อยาวไม่
ผม อ๋อมันยืดเยื้อมันก็ต้องยืดเยื้อครับเพราะว่า
สิ้นอะไร
เขาต้องการอย่างนั้นเองเราไม่ได้เป็นคนหาเรื่องเราเป็นผู้ใหญ่เราก็อยู่ของเราอยู่ๆเขาก็มาหาเรื่องและที่สำคัญคือ
อ่าฮะ
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่เรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะไม่เกี่ยวกับสัญญาเลย
อืม
คดีหมิ่นประมาทอย่างเดียวแต่เขาเอาไปพัวพันกันหมด ว่าพี่โกงเงินเพื่อที่จะสัญญาคืน ไกล่เกลี่ยไหมเอาสัญญาคืนอะไรก็จะแต่สัญญาคืนซึ่ง ก็บอกไปแล้วว่าค่าฉีกสัญญา3 ล้านบาทนะฮะเราพูดไปแล้วครับผม
พี่พชร์ถ้าเกิดอันเนี้ยเกิดที่น้องเขาโพสต์อย่างนั้นเขาอยากจะให้คนมองว่าอุ้ยกลายเป็นพี่พชร์รังแกเด็กหรือเปล่าถ้าเกิดเขาโพสต์แนวนั้นไป
เออผู้ใหญ่รังแกเด็ก
ไม่พี่ไม่รังแกเด็กอยู่แล้วแต่เราก็พูดความจริงแล้วไงว่าเราเคยไกล่เกลี่ยแล้วแต่เขาไม่ยอมครับผม
แล้วอะไร